เอาละครับนี่นะครับก็คือผมนะครับได้มาทำการรีวิว Carrier X Inverter รวมทั้งการใช้งานรีโมทเองด้วยนะครับ แต่มีหลายๆคนส่วนหนึ่งนะครับในที่การใช้งานทุกๆคนเองด้วยนะครับ ก็คือ แน่นอนนะครับคือการบำรุงรักษาเองด้วยนะครับ ก็ตอบคำถามจากในแชทต่างๆเองด้วย ก็ในบางคนเองด้วยนะครับ ก็บอกว่าไอ้หน้ากากนะครับบนในที่แผ่นฟองอากาศที่ทุกๆสองสัปดาห์นะครับ ว่า ถอดแบบไหนเองด้วยนะครับแล้วก็อีกคำถามหนึ่งก็คือบนที่รีโมทเองด้วยนะครับ ก็มี P-Select แล้วก็ไอ้เครื่องด้วยนะครับ ก็จะมีไอ้โหมดเสียง ลดเสียงจากในตัวเครื่องคอมพิวเตอร์ลง ผมก็ไม่เข้าใจว่ามันทำมาเพื่ออะไร ผมนะครับจึงมาทำการทดสอบบนในในส่วนนี้ แต่ว่าขณะเดียวกันตัวเครื่องแอร์ของผมนี้นะครับไม่ได้ทำการล้างแผ่นกรองอากาศมาประมาณราวๆเกือบสามสัปดาห์แล้ว ซึ่งตั้งแต่ผมที่อัดมานะครับยังไม่ได้ทำการล้างแอร์เลยนะครับ ก็ ล้างแต่แผ่นกรองอากาศเท่านั้นเอง แต่ว่าเดี๋ยวผมจะมาทำการ เรื่องของพาทำความสะอาดแผ่นกรองอากาศกันนะครับ ว่าทำอย่างไรมาดูกัน แน่นอนนะครับ อีกคำถามหนึ่งก็คือในปุ่มนี้นะฮะใน P-Select แล้วก็ไอ้ปุ่มโหมดลดเสียงจากในตัวเครื่องคอมพิวเตอร์นะครับ ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะครับ ว่าในตัวนี้เองด้วยนะครับมีหลายๆคนก็อาจจะสงสัยอยู่ว่าปุ่มเนี้ยนะฮะมันลดกำลังของเครื่องคอมพิวเตอร์ทำให้เบาลงจริงหรือไม่ แล้วก็ลดกำลังของคอยล์เย็นจริงหรือไม่นะครับก่อนที่จะทำการทดสอบเดี๋ยวครับ เดี๋ยวผมจะทำการล้างแผ่นกรองอากาศก่อนที่จะมาทำการ ใช้งานเองด้วย ผมนะครับก็จะยังไม่อันนี้เองด้วยนะครับ ก็ จะยังไม่ใช้จนกว่าในเครื่องปรับอากาศของผมจะพร้อมติดตั้งแผ่นกรองอากาศจะพร้อมด้วยเช่นกันนะครับ เดี๋ยวก็ติดตั้งผมนะครับ ก็น่าจะประมาณหนึ่งชั่วโมงนะครับ ก็ทานข้าวเสร็จอาบน้ำเสร็จนะครับ แล้วก็ ตากไว้ในที่ร่มอีกด้วยนะครับ ไม่ควรตากแดดก็ผมก็จะลองใช้ในโหมด P-Select แล้วก็โหมดนี้ดูกันอีกทีหนึ่งนะครับ ว่าเป็นอย่างไรนะครับตัวนี้เองด้วยนะครับที่ผมยืนอยู่ตรงนี้ก็จะเป็นตัว เก้าพันสองร้อย บี ที ยู Carrier X Inverter ซึ่งแน่นอนนะครับหลังจากที่ผมมาทำการติดตั้งก็มีคนเข้ามาคอมเมนต์กันเยอะมากพอสมควร แน่นอนนะครับเราก็ บอกก่อนนะครับว่ามีคำถามเข้ามาเยอะเองด้วยผมก็ไม่เข้าใจว่าคือมีคนถามมาเยอะกันพอสมควรวันที่ในวิดีโอของผมทั้งในรีวิวแล้วก็ ในตัวรีโมทเองด้วยนะครับ แต่ก็ไม่ว่าอะไรหรอกนะครับ เพราะว่าก็ใครมามีคำถามอะไรนะครับ ก็คอมเมนต์ตรงที่ด้านล่างด้วย แต่ว่าเดี๋ยวกลับมาตรงนี้ก่อน คือขณะเดียวกันคือตอนนี้นะครับในเครื่องปรับอากาศของผมเนี่ยคือยังไม่ได้ทำความสะอาดแผ่นกรองอากาศนะครับ ใน เกินสองสัปดาห์เรียบร้อยแล้วนะครับ ซึ่งอาจจะ ค่อนข้างจะเปิดยากพอสมควรเดี๋ยวผมจะเปิดอีกทีหนึ่งวิธีเปิดก็จะมีนี่ก็มีร่องเปิดในส่วนนี้มาให้นี่หนึ่งนะครับ แล้วก็ฝั่ง ซ้ายอีกอันหนึ่งนะครับ แต่ว่าขอแนะนำนะครับให้ทำการปิดคัทเอาท์ลงก่อนนะครับ แต่ว่าอย่างผมก็ปิดเรียบร้อย จากนั้นหนึ่งด้วยก็จะดึงแผ่นกรองอากาศในส่วน แผ่นนี้ให้หมดก่อนนี่ก็ได้นะครับ แล้วก็ อีกส่วนหนึ่ง แค่นี้นะครับ อ่ะดูดิฝุ่นออกมาเยอะเกินไปเองด้วย <laughs> หลังจากที่ถอดมาปุ๊บเองด้วยนะครับ ก็อย่าลืม ปิดเคสออกก่อน เดี๋ยวผมก็จะกลับมาปิดเออเดี๋ยวผมก็จะกลับมาเปิดอีกทีหนึ่งนะครับ ในตอนที่ปิดนะครับ ก็ป้องกันฝุ่นไว้อยู่แล้ว แต่ขอแนะนำอย่าเปิดเครื่องเลยค่ะไม่งั้นเดี๋ยวครับ เดี๋ยวฝุ่นมันก็จะมาจับบริที่คอยเย็นนะครับ มันก็อาจจะส่งผลเสียได้ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามีส่งผลเสียหรือเปล่านะครับ อ่ะ เอาละครับก็ ในส่วนนี้นะครับ ก็แน่นอนก็จะมีแผ่นกรองอากาศมาให้อีกด้วยนะครับ ในนี้นะครับก็จะเป็นแผ่นกรองอากาศขนาดใหญ่ แต่นี้นะครับก็จะเป็นแผ่นกรองอากาศขนาดเล็กนะครับ เป็นแผ่นกรองอากาศ มันจะแตกต่างจากในส่วนหนึ่งเองด้วย คือในตรงนี้นะครับ ผมก็ มีแผ่นกรองอากาศนะครับ ที่มันอยู่ในส่วนข้างในเดี๋ยวผมจะมาถอดดูกันก่อน โอเค นี่นะครับ ดูสิ มันก็ยังสะอาดอยู่นะครับ อันนี้นะครับไม่มีในเรื่องของฝุ่นแต่อย่างใด เนื่องจากตรงนี้นะครับ เป็นสถานที่ปลอดฝุ่นอยู่แล้ว เพราะว่าในห้องของผมเองด้วยนะครับ ค่อนข้างจะทำความสะอาดแผ่นฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า มาไปแล้วประมาณราวๆสองครั้งเองด้วยนะครับ นับจากวันติดตั้ง แน่นอนนะครับ ก็ค่อนข้างจะสะอาดมากพอสมควร ดูสิ แต่ว่าในพื้นที่ของผมเองด้วยนะครับ เป็นพื้นที่ในจังหวัดเชียงใหม่ และมันมีค่าฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ค่อนข้างจะสูงมาก เพราะว่ามันมี เผาไหม้อะไรประมาณนั้นเองด้วยนะครับ มีเผาป่าในแต่ละอำเภอแต่ละจุดเองด้วย ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะครับ ตรงนี้ก็เลย มีแผ่นกรองฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า มาให้เป็น standard เลยนะครับ ซึ่งตั้งแต่ที่เราซื้อมานะครับ มันก็จะให้แผ่นกรองฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า มาให้เป็นแบบสีฟ้าเองด้วย นะครับ ถ้าเสื่อมสภาพนะครับ ก็สามารถซื้อได้ในที่ร้านประกันนะครับ ร้าน ที่ติดตั้งเครื่องปรับอากาศได้นะครับ ก็ โอเคนะครับ แต่ว่าตอนนี้คือยังใช้งานได้ดีอยู่ เดี๋ยวผมไปเอา แผ่นเนี่ยแผ่นกรองอากาศเนี่ยไปล้างก่อนนะครับ เดี๋ยวผมว่ากันอีกทีหนึ่ง ตอนนี้นะครับผมก็มายืนอยู่ในตรงที่ในจุดซิงค์เองด้วย ตอนนี้นะครับผมถือกล้องเอ นะครับ ก็ติดกับในตัวแขวนนะครับ แต่ก็ <laughs> อันนี้เองทำไปด้วย ผมมีแผ่นกรองอากาศนะครับไว้ใช้ตรงนี้เองด้วยนะครับ ผมจะทำมาทำการล้างก่อน แนะนำนะครับให้ทำการล้างนะครับ โดยการใช้น้ำเปล่าอีกด้วย น้ำผมเองด้วยก็จะเป็นน้ำเปล่าในรูปแบบปกติเองด้วยนะครับ แล้วก็จะมีแบบน้ำเปล่าบริสุทธิ์นะครับ ก็ใช้น้ำเปล่าบริสุทธิ์นี่แหละนะครับ ไปทำการล้างเอาก็ได้ อย่างผมก็ล้างแล้วนะครับ แล้วก็ พยายามนะครับ เอานิ้วนะครับ ก็ค่อยๆกดก็ได้นะครับ ค่อยๆนะครับ ค่อยๆเอา เอาออกให้ได้ด้วยนะครับ เพื่อไล่น้ำพร้อมๆกับนี้เข้ามาด้วย ในการใช้นะครับ ในการล้างด้วยน้ำเนี่ย ในตัวแผ่นกรองอากาศเนี่ย บางตัวนะครับ จะไม่สามารถล้างด้วยน้ำได้ บางตัวล้างด้วยน้ำได้นะครับ ถ้าไม่ ไม่สามารถล้างด้วยน้ำได้นะครับ ขอให้แนะนำให้ใช้แผ่น นะแผ่นอัด ฝุ่นนะครับ ก็แค่นี้ก็ได้แล้วนะครับ โอเค อันนี้ก็เรียบร้อยอีกด้วยนะครับ ผมก็ทำการตีนะครับ หรือไม่ก็ทำสะบัดอีกด้วยให้มันระบายน้ำออก โอเค เดี๋ยวผมจะเอาไปทำการตากบนในที่ห้องของผมนะครับ ประมาณราวๆ หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงเองด้วยนะครับ แล้วก็ที่สำคัญนะครับ อย่าโดนแดดโดยเด็ดขาด แต่ว่าโชคดีนะครับ ที่ผมทำในตอนเย็นเองด้วยนะครับ ก็ ไม่มีแดดอยู่แล้วนะครับ ก็ใช้อุณหภูมิตามห้องนี่แหละครับ ก็อันนี้ครับด้วยแนะนำนะครับ ก็อย่าเปิดพัดลม อย่าตากแอร์นะครับ แล้วก็เอาไว้ที่ห้องนอนหรือห้องอะไรก็ได้นะครับ ที่มัน เป็นห้องปิดอยู่แล้วนะครับ ก็ขอแนะนำให้วางตรงนี้เลยแล้วกัน เดี๋ยวผมเอานี้ไปตากก่อน โอเค ตอนนี้นะครับ ในแผ่นฟอกอากาศตอนนี้แห้งเรียบร้อยแล้วนะครับ ผมนะครับก็ถ้ารู้สึกจับนะครับ ไม่มีเนื้อ เปียกๆอะไรนะครับ ก็คงอาจจะใช้งานได้เลยด้วยนะครับ ซึ่งก็แน่นอนนะครับ ตอนนี้ก็คือพร้อมใช้งานเรียบร้อยนะครับ ก็เดี๋ยวผมนะครับ ก็จะเอาไปติดในเครื่องปรับอากาศต่อไปแล้วกัน ยังโชคดีนะครับ ไอตัวเครื่องปรับอากาศนี้นะครับ ในเรื่องของแผ่นกรองอากาศนะครับ มันก็ยังสามารถใส่ได้ด้านใดก็ได้เองด้วยนะครับ ซึ่งมันจะแตกต่างกับในรุ่นอื่นเองด้วย เพราะว่าผมก็ไม่รู้ข้างไหนเป็นฝั่งซ้ายข้างไหนเป็นฝั่งขวาเองด้วย เพราะว่ามันเป็น universal เลยใช้ร่วมกันได้ มีปัญหาอยู่แล้วนะครับบำรุงรักษาได้ดีมาก ตอนนี้เดี๋ยวผมจะทำการเอาไปใส่แล้วกัน โอเคครับ ตอนนี้นะครับ เครื่องปรับอากาศพร้อมแล้วด้วยนะครับ ก็ เมื่อพร้อมแล้วก็ปิดเคสตรงนี้ได้เลยนะครับ ก็ เพียงแค่เราเพียงแค่กดนั่นเองนะครับ ก็ดึงลงแค่นี้ก็ได้เรียบร้อยแล้วครับ ก็ค่อยๆดึงลงเอา แล้วก็ค่อยกดกึ๊บกึ๊บนะครับ แบบนี้นะ พอกึ๊บกึ๊บเสร็จปุ๊บ ก็สามารถถอดออกพร้อมๆกันก็ได้นะครับ ก็แบบนี้นะครับ แต่ว่าก็ขอให้มันได้เสียงกึ๊บก่อนทีหนึ่ง แล้วก็ค่อยกึ๊บทีหนึ่งนะครับ แต่แนะนำให้ใช้สองมือนะครับ นะครับผมจะทำการทดสอบนะครับวันในโหมด P-Select เองตรงนี้นะครับ เพราะว่ามีบางคนเองด้วยนะครับ ถามว่าไอตัวคอมพิวเตอร์เนี่ยมันตอนนี้นะครับ ผม ก็เลยสงสัยเหมือนกันนะครับว่าเครื่องคอมเพรสเซอร์จะเบาลงหรือไม่เองด้วย ผมนะครับจึงลองกด P-Select เองด้วยนะครับ ตอนนี้นะครับอยู่ในโหมด หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ และอุณหภูมิอยู่ที่ ยี่สิบสี่ องศาเพื่อให้เครื่องคอมเพรสเซอร์ทำงานได้อย่างเต็มประสิทธิภาพและลดกำลังลงเมื่อไหร่ที่เราต้องการนะครับ Power Select เองด้วย เพราะว่า ยี่สิบหก องศาเป็นไปไม่ได้นะครับ ก็ดังนั้นผมจึงเซตเป็น ยี่สิบสี่ องศา แล้วก็จะกลับมาเป็น ยี่สิบหก องศาเองด้วยนะครับ ตอนนี้ผมก็เพิ่งเปิดนะครับคอมเพรสเซอร์ก็ต้องรอทิ้งไว้นะครับ รอประมาณเรา สองถึงสาม นาทีนะครับ เครื่องคอมเพรสเซอร์จะทำงานเต็มประสิทธิภาพ แล้วเราจะลดประสิทธิภาพลองดูกันนะครับ อันนี้โหมด power เต็มนะครับ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เครื่องคอมเพรสเซอร์ทำงานเต็มประสิทธิภาพเลย ค่อนข้างจะ ไม่ค่อยดังมากนะครับ เทียบเท่ากับในตัวเก่านะ ในจุดด้านหลังคอมเพรสเซอร์นะครับ ได้ยินชัดเจนเลย อันนี้ลด เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ เสียงคอมเพรสเซอร์ทำงานเบาลงเล็กน้อยนะฮะ อันนี้โหมดลดเสียงระดับหนึ่งนะ อันนี้โหมดลดเสียงระดับสองนะครับ รู้สึกว่าโหมดลดเสียงระดับสองจะเบากว่าโหมดลดเสียงระดับหนึ่งเป็นอย่างมาก ขณะเดียวกันเองด้วยนะครับ ก็ทำให้ความสามารถในการทำความเย็นค่อนข้างจะช้าลงด้วยเช่นกันเองด้วยนะครับ ฟังเสียงให้ดี แน่นอนนะครับ ก็มีความรู้นะครับในเรื่องของการล้างแผ่นกรองอากาศไปเรียบร้อยแล้วก็รวมถึงในโหมด power mode เองด้วยนะครับแล้วก็รวมถึงในโหมดลดเสียงนะครับก็แน่นอนนะครับก็คงอาจจะเห็นกันแล้วด้วยนะครับว่าถึงนี้คำมาด้วยในแผ่นกรองอากาศค่อนข้างน่าจะนี้คำมาด้วยนะครับก็ทำความสะอาดกันทุกๆวันเองด้วยอย่างผมก็ทำความสะอาดทุกวันแต่ว่าแต่ขอแนะนำนะครับให้เปลี่ยนแผ่นกรองอากาศทุกๆสองเดือนเองด้วยนะครับถังที่เปื้อนเยอะเองด้วยนะครับแต่ว่าหากยังดีอยู่ก็ใช้งานต่อไปได้นะครับส่วนในโหมดลดการทำงานของในเครื่องปรับอากาศลงเองนะครับก็อย่างเช่น เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เองด้วยนะครับจะเห็นได้เลยนะครับว่าคอมเพรสเซอร์ทำงานเบาลงแล้วก็รวมไปถึงในรอบ ในเรื่องของตัวเครื่องคอมเพรสเซอร์นะครับก็ลดลงด้วยเช่นกันไม่ใช่แค่นั้นเองด้วยนะครับโหมดลดเสียงก็ทำให้คอมเพรสเซอร์ทำงานเบาลงขึ้นไปอีกเองด้วยนะครับแม้จะเบาลงก็จริงนะครับแต่ก็มีผลทำให้เรื่องของการทำความเย็นลดลงด้วยเช่นกันเองด้วยเราขอจึงไม่แนะนำนะครับให้ทำการเซตไว้ที่ต่ำกว่า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับแนะนำนะครับให้เซต หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ในทุกการใช้งานจะดีกว่าเองด้วยนะครับเพื่อให้เครื่องคอมเพรสเซอร์แล้วก็เครื่องปรับอากาศนะครับทำงานได้อย่างเต็มประสิทธิภาพและก็สมดุลทั้งความเย็นและก็ความประหยัดพลังงานอีกด้วย ขอบคุณตามรับชมนะครับก็อย่าลืมนะครับใครที่มีคำถามหรือสอบถามเรื่องอะไรอย่างใดๆนะครับคอมเมนต์ตรงที่ด้านล่างนี้นะครับส่วนนะครับเดี๋ยวผมจะทำการอัดวิดีโออีกรอบหนึ่งอีกด้วยนะครับแต่ว่าผมก็ไม่อยากอัดวิดีโอมากอีกด้วยนะครับเพราะว่าผมก็ <laughs> ดีเข้ามาด้วยก็น่าจะเอาเดือนละครั้งอีกด้วยนะครับก็อย่าลืมนะครับคอมเมนต์ตรงที่ด้านล่างนี้เดี๋ยวเดือนหน้าเดี๋ยวผมจะมา ทำการทดลองนะครับการใช้งานเครื่องปรับอากาศนี้กันเองด้วยเลยนะครับก็อย่าไม่ลืมเหมือนกันอีกด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับกด subscribe มาในช่องโบ๊ทอีกด้วยนะครับและอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับก็ยังไงเองด้วยนะครับผมก็ขอบคุณที่ตามมาชมเองด้วยนะครับผมก็กลับขออภัยด้วยนะตัวเองนะครับเป็นคนออทิสติกด้วยนะครับก็ แน่นอนนะครับก็ทุกคนอาจจะเข้าใจดีแล้วการคอมเมนต์ไม่สุภาพงดการคอมเมนต์ด่าของผมเองนะครับก็งดนะครับถ้าพบลบทิ้งนะครับบล็อกทันทีนะครับก็ ขอบคุณนะครับก็ ยังไงก็ดูตัวเองด้วยนะครับผมก็เป็นเด็กออทิสติกด้วยก็ต้องเข้าใจนะกันนะครับยังไงก็ขอบคุณที่ตามมาชมนะครับก็ลาไปก่อนแค่นี้นะครับบ๊าย